กราบสวัสดีทุกท่านครับขอต้อนรับท่านเข้าสู่ Taza สามห้าศูนย์ครับทุกท่าน วันนี้ขับรถไปทำงานอีกแล้วครับท่านแต่มันเป็นวันเขาเรียกว่าเป็นสวรรค์แห่งกรุงเทพ นั่นก็คือ ไปทำงานช่วงวันหยุดสงกรานต์ดูรถสิครับท่านผู้ชม แม่งโคตรโล่ง โล่งมากเลยครับ โล่งจริงๆ เขียวพอดีจังสี่กับงามคือกันตัว เขียวไม่เขียว ไม่เขียวครับแดงครับ อีกสิบวิเก้าแปดเจ็ด หก ห้าสี่ สามสองหนึ่งศูนย์ ต้องขออภัยทุกท่านนะครับวันนี้ไม่ค่อยคีโมเท่าไหร่ ยังไม่ตื่นครับ ธรรมดาเลยเนาะ สงกรานต์ก็ต้องมาเหตุงานครับพ่อแม่พี่น้อง โบกโบกโบกแล้วก็โบกโบกโบก ไปเลยจ้าลูกพี่ บ่เป็นหยังจ้า เลี้ยวขวาเด้อครับ Let's go. เขียวเขียว เขียวจ้า เขียวจ้า โอ้ย เหลืองซะงั้น ไปจ้า โอ้ระวังเด้อไม่ไง เขียวจ้า เขียวจ้าทันไหมล่ะจ้า ไม่ทันจ้า ไฟเขียวเย่สุดท้าย เย่เย่ เย่ ก็วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามรับชมครับ ไว้มาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ วันนี้ขอสวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
Yeah. Came at seventeen. Damn.